กฎหมายที่ประชาชนควรรู้เกี่ยวกับการทะเบียนราษฎร์ 1. บุตร ถ้าเกิดในบ้านให้เจ้าบ้านแจ้ง ถ้าเกิดนอกบ้านให้มารดาแจ้งภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่เกิด 2. ชื่อบุตร ให้เจ้าบ้าน บิดา หรือมารดา แจ้งชื่อบุตรพร้อมกับการแจ้งเกิด ถ้าเปลี่ยนชื่อให้แจ้งภายใน 6 เดือน นับตั้งแต่แจ้งชื่อครั้งแรก 3. ย้ายบ้าน ให้ผู้ย้ายหรือเจ้าบ้านมอบอำนาจแจ้งออกจากบ้านเดิมภายใน 15 วัน และเมื่อไปอยู่บ้านใหม่ให้แจ้งภายใน 15 วันเช่นกัน 4. คนตาย ถ้าตายในบ้านให้เจ้าบ้านแจ้ง ถ้าตายนอกบ้านให้ผู้ที่ไปกับผู้ตายแจ้งภายใน 24 ชั่วโมงนับตั้งแต่เวลาตายหรือเวลาพบศพ 5. ในเขตเทศบาล ให้แจ้งที่สำนักงานท้องถิ่นซึ่งตั้งอยู่ที่สำนักงานเขตเทศบาล 6. นอกเขตเทศบาล ให้แจ้งที่สำนักทะเบียนตำบลหรือสำนักทะเบียนบ้านที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้ง เช่น กรมทหาร ความผิด 1. ถ้าไม่แจ้งเกิดในเวลากำหนดมีความผิดทางกฎหมาย มีโทษปรับไม่เกิน 200 บาท 2. ถ้าไม่แจ้งตายภายในเวลากำหนด มีความผิดทางกฎหมาย มีโทษปรับไม่เกิน 200 บาท